วันนี้รายการรอบวันนะคะ ขอต้อนรับนักตบบ้านโคกปัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ลูก พี่เบิร์ดเชียร์หนูด้วยลูก
เดี๋ยวน้องตื่นเต้นกว่าเดิม
เออใช่อ่ะขอต้อนรับน้องอินเตอร์ น้องกระจัง น้องแซน น้องมากิ น้องแตงกวา แล้วก็น้องจีจีด้ว
เย
ย
้
เรื่องราวของนักตบบ้านโคกปัง เราทุกคนเรียกได้ว่าจะเป็นผู้ที่ กอบกู้โรงเรียนของเราไม่ให้ถูกยุบถูกป้า
เพื่อโรงเรียนใช่
อ่า
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะน้องอินเตอร์เนี่ยมาจะมาเล่นต้องเป็นนักตบวอลเลย์
อ่า
แต่กลัวลูกบอลนะ
เอาเหรออินเตอร์
จริงเหรอลูก
ใช่ค่ะ คือหนูอะเป็นคนกลัวลูกบอลมากเลยค่ะ แบบเวลา คือเป็นคนดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ เวลาที่แบบว่าเดินไปที่เขาเล่นบอลกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะโดนบอลมากระแทกตัวกระแทกหัวอะไรอย่างเงี้ย
จ้าจ้าจ้า เรา มีกฎของแรงดึงดูด
<laughs> ดึงดูดลูกบอล
ดึงดูดลูกบอลก็เลยกลัว
ใช่ค่ะแต่ว่าพอแบบได้ไปเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ย ก็เล่นเป็นมากขึ้น รับบอลเก่งมากขึ้น
อืม
แล้วก็มีแบบเพื่อนๆด้วยค่ะ
อ่า
ก็เลยอุ่นใจมากขึ้น
เพราะว่าในทีมเราเนี่ยจริงๆแล้วมีนักวอลเลย์บอลตัวจริงด้วยนะ
ค่ะ
ฮะ
ไหนคนไหนเอ่
คนไหน
คนไหนโอ
ย
นี่
้
น้องแซนไม่ธรรมดานะเล่นเก่งถึงขนาดแบบได้โควต้าเข้าเรียนเลยใช่ไหมลูกที่ไหนลูก
ใช่ค่ะ ที่โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีค่ะ
ว้าวเยี่ยมเรื่องเฮ้ย
ว้าว นี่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 
เฮ้ย
เราทำหน้าที่อะไรฮะในทีม
ตบค่ะ
ตบลูกบอลเหรอครับ
เขาเรียกว่าตำแหน่งอะไรนะลูก
ตำแหน่งอะไรฮะ
แต่งหัวเสาค่ะ
หัวเสา
นี่นี่
บล็อกบล็อกบล็อกป่ะบล็อกป่ะใช่ป่ะต้องบล็อกงี้ป่ะ
ใช่ค่ะบล็อกด้วยค่ะ
ดูหน่วยก้านเขาสิ
เก่งมาก
มีพี่นักวอลเลย์ในดวงใจไหมคะเป็นใครอะลูก
พี่บุ๋มบิ๋มค่ะ
อ๋อ
พี่บุ๋มบิ๋ม
ชอบพี่บุ๋มบิ๋ม
มาที่น้องกัสบ้างน้องกัสบอกว่า
ค่ะ
ครับ
น้องกัสจังเนี่ยนะคือเล่นเรื่องนี้เห็นพี่แซนใช่ป่ะเป็นนักวอลเลย์บอลใช่ป่ะกัสจังเลยบอกว่าเดินกลับไปหาแม่
เออ
แม่ หนูอยากเป็นนักวอลเลย์บอล
จริงเหรอลูก
ใช่ค่ะ
แม่ซื้อเน็ตให้แล้วนะ
ทำไมอ่ะ จริงเหรอ
แม่ซื้อสนามวอลเลย์บอลให้แล้วล่าสุด
ซื้อ แค่ลูกวอลเล่ค่ะยังไม่
ฮะ ซื้อลูกวอลเล่ เธอฟังกัจจังก่อน
ค่ะ
ยังไงลูกยังไง
ก็คือตอนที่พี่ๆเขาให้ไปเวิร์กช็อปกันนะคะหนูเห็นพี่แซนเขาตบเขาเสิร์ฟหนูก็รู้สึกว่าแบบเออเขาเก่งจังเลย
ค่ะ
หนูก็เลยแบบมีซื้อลูกวอลเล่ไปซ้อมที่บ้านเพื่อนอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
อ๋อ นี
หนูก็
เราก็ได้
่
ชอบมาก
แรงบันดาลใจจริงๆแล้วไม่แน่นะละครเรื่องนี้อาจจะสร้างนักตบที่มีคุณภาพให้กับทีมชาติเราก็ได้นะ
อืม
จริง
สร้าง
อืม
จริงเลย
แรงบันดาลใจมาถึงน้องมากี่
ครับ
ลูก
เอ้าคิ้ว
คนนี้ในเรื่องสปิริต
ครับ
เวลาที่เราเป็นนักกีฬาเนี่ยเรื่องราวของสปิริตนี่ต้องมาอันดับหนึ่งนะคุณผู้ชม
อ่า
ค่ะ
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นคะมากิ
คือวันนั้นหนูนอนน้อยค่ะ แล้วก็ตอนเช้าไม่ทันได้กินข้าว
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับถ่ายแล้วก็ข้างในมันร้อนด้วยอะค่ะ แล้วก็เลยเหมือน
อ๋อ ทำไมอ่ะ
จะเป็นลม
ศักดิ์สิทธิ์แท่งทองเขาไม่ดูแลเราเลย อ๋อเขาเป็นถึงผู้อำนวยการโรงเรียนเขาไม่ดูแลให้ข้าวหนูเลยเหรอลูกโอ้มาเก๋
เอาเมื่อกี้ตกลงเจออะไร ตกลงเจออะไรมา
คือตอนนั้นหนูจะไปห้องน้ำค่ะ แล้วข้างในมันก็ร้อน แล้วหนูก็เหมือนกับเดินสะดุดแล้วรอบนึงแล้วพอเดินไปถึงห้องน้ำก็
อืม
ค่ะ
สะดุดอีกรอบนึงค่ะ
อ้าว
แล้วก็หัวก็ไปกระแทก
ฮะกระแทกอะไรอ่ะ
กับขอบประตูอะไรเงี้ยเหรอ
กับขอบเหมือนเป็นขอบห้องน้ำอะ
ขอบห้องน้ำแตกเย็บไปกี่เข็มลูก
ลูก
5 เข็มค่ะ
ฮะ
ใช่
แต่น้องก็ยังมีสปิริต
นี่
เล่นละครต่อนะ
วันนั้นน่ะเหรอ
ก็ต้องกลับมาถ่าย
โอ
ใช่ นี่ไงไปเย็บแล้วกลับมาถ่าย
้ แล้วตอนนี้หายยังลูก
ตอนนี้หายแล้วค่ะ
ส่วนอีกคนนึงอินเตอร์บอกภูมิใจในเพื่อนคนนี้มาก
ทำไมฮะ
จีจี้เล่นสุภาพบุรุษสุดซอยด้วยกัน
นี่
ใช่ค่ะ
บอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นจีจี้ออกกำลังกาย
ใช่
จริงเหรออินเตอร์ยังไง
คือหนูไม่เคยเห็นน้องเขาเล่นกีฬาหรืออะไรมาก่อนเลยพอแบบรู้ว่าเรื่องเนี้ยต้องมาแบบเอ้ยเป็นตัวเซตอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยน้องเขาไม่เคยเล่นกีฬาแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นกีฬาเหมือนกันแบบมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออเจอเพื่อน
อ๋อ
ใช่แต่ว่าแบบพอน้องได้แบบไปเวิร์กช็อปหรือว่าต้องเล่นฉากที่ต้องเล่นวอลเลย์บอลอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือน้องเก่งมากเลยทุ่มเทมากเลย
เออ
จีจี้ล่ะเป็นยังไงพอเราต้องมาเล่นเป็นนักวอลเลย์
ก็
รู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเราก็เล่นไม่เป็น
ค่ะ
เออ
เล่นไม่เป็นแต่ตอนนี้เป็นแล้วใช่ปะ
ยังค่ะ ไม่เป็นค่ะ
แล้ว
เฮ้ย
หนูแล้ว
เดี๋ยวเราทำหน้าที่อะไรเราทำหน้าที่อะไร
ในเรื่องหนูตำแหน่งอะไร
ตัวเซตค่ะ
ตัวเซตจะเป็นไงตัวเซตจะเป็นไงอ่ะ
ตัวเซต
แบบว่าเซตเพื่อนเซตให้เพื่อนตบ
เสร็จให้คนอื่น
อ๋อ
ดู
เออ
ท่าเซตลูกสาวฉันก่อนสิ
ขออีกทีขออีกทีขออีกทีเออ
หนูลำหรือหนูเซต
เดินนางเด้อเดินนางเด้อเดินนางเด้ออย่างเงี้ยเหรอ
พี่เข้าใจพี่เข้าใจหัวอกนี้
แซนได้สอนน้องๆด้วยไหมคะในเรื่อง
สอนเนาะ
เออเออ
ใช่ไหมนะแล้ววันนี้จะเป็นตอนแรกแล้วนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
นางฟ้ากรรมกรของแม่ ส่งให้แล้วนะปูมาให้เลยนะ 6.9 นะ รับต่อไป 6 ยาวๆเลยนะ
โอ้ยขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
เออ
ให้แตงกวาฝากละครนิดนึงสิลูก
ค่ะ ก็หนูขออนุญาตฝากละครเรื่องนักตบบ้านโคกปังด้วยนะคะ กับพวกเรานักตบบ้านโคกปังค่ะ ทางช่องวัน 31 เริ่ม1 ทุ่มเป็นต้นไป วันนี้เริ่มวันแรกนะคะ อย่าลืมไปดูกันด้วยนะคะ
อยากดูแล้วว่า
ถ้าเกิดใครอยากดูสดๆก็คือทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ1
ครับ
ทุ่มตรงทางช่องวัน 31 กับนักตบบ้านโคกปังนะคะเรียกได้ว่าเป็นที่มาของทีมวอลเลย์บอลไซส์จิ๋วที่แบบสนุกสนานแน่นอนที่จะมากอบกู้โรงเรียนของเขาแล้วเขาจะกอบกู้โรงเรียนของเขา
อืม อืม
สำเร็จไหม
ครับ
เพราะว่าไม่สามารถพึ่งผอ. ของโรงเรียนได้
เอาอีกแล้ว เออเออ
นะคะคืนนี้คืนแรกคุณผู้ชมค่ะสามารถรับชมสดๆได้1
เออ ค่ะ
ทุ่มนะคะทางช่องวัน 31 หรือว่าจะอยากชมย้อนหลังก็ได้นะคะอยากดูแล้วดูอีกดูอีกดูแล้วก็ได้ทาง
ครับ อืม
True ID นะคะเวลา 2 ทุ่มครึ่งนั่นเองค่ะทาง True ID เองก็จะมีละครดังของช่องวันอีกมากมายให้รับชมย้อนหลังนางฟ้ากรรมกรก็ดูได้นะคะ 6.94 เพื่อจะได้ดูว่าเอ้ยสนุกขนาดนี้เลยเหรออยากดูอีกครั้งหนึ่งนะคะผ่านทาง3ช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันเว็บไซต์แล้วก็ทางกล่อง
อืม ครับ อ่าอ่า
True ID นะคะสามารถสัมผัสอรรถรสความบันเทิงแบบไม่มีที่สิ้นสุดที่ True ID ค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณน้องๆบ้านโคกปังด้วยจ้า
ขอบคุณครับขอให้ปังๆเลยนะ
ต้องปังสมชื่อ
เอ
เนาะ
อ